อยู่ที่อำเภอ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ปลายมันมีจิ๊บ มันก็เลยเอาจิ๊บไปตามแขน
ฐานปฏิการปฏิบัติการดอยช้างมูบนะฮะ
นั่นคืออะไรล่ะ
เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องแวะนะ ตรงนี้
ช่องยูทูบเบอร์
เดี๋ยวเรา
เขาจะถ่าย
เดินวนไปวนมา
วนไปวนค่ายกลครับ ต้องผ่านค่ายกลต้องผ่านค่ายกล
ไปก่อนครับ
เอาไปถ่ายพี่วันนู้นไปผมเดินได้
อ่ะ
ทางนี้ไม่ใช่
ฮะ
ไปทางนู้น
เหรอ
ไอ้คู่นี้นี่สงสัยต้องซักอย่างเป็นกันใหญ่เลย
ทางนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ วนซ้ายขวา วนไปวนมาอย่างนี้
มาคนบ้า มาคนบ้า
เขาจะวกทำวกทำไมวะเนี่ย
บอกว่า
โผโผ เฮ้ย แต่เดินธรรมดากูก็เหนื่อย
ไม่ไหวว่ะต้องเอาออกข้างนอก
ตอนนี้น่าจะถึงแล้วนะฮะฐานนี่แนว นี่เลย แนวเขตชายแดนนะ ฝั่งนู้นก็เป็นเมียนมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ฝั่งนู้นเป็นเมียนมานี่ประเทศพม่าแน่นอน แล้วก็ นี่ฐานทัพพม่ามีธงชาติพม่าอยู่ตรงนั้นนะ โอ้ยเหนื่อย ทางเดินขึ้นก็ชันนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่ไม่ไกลสั้นๆฮะ
ก่อนรอพี่แป๊บนึง
ทำไมอ่ะเขาให้ขึ้นหรือเปล่า อะไร
เนี่ยมีรอยมีคนเดิน
อ๋อ ตอนนี้จะไปยืนบนบังเกอร์นะฮะ
แต่ตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้น
เหรอ
ห้ามขึ้นครับพี่ มีป้าย แต่ป้ายอยู่ฝั่งโน้น
<laughs> ตอนนี้มีคนหมอบไปนะ <laughs> นี่คือการจำลองการรบนะ ตอนนี้ต้องอยู่อย่างนี้นะฮะ ยืนยืนยืนฝั่งนู้น ครับปอมป่ะครับปอมป่ะ นี่ฮะคนก็จะอยู่ในป้อมนะฮะอย่างนี้
มันต้องแบบเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วถ้า
ดอยช้างมูบ ไอ้ธรรมดาอันนี้แค่เขตเขาวางทรายวางหินไว้เฉยมันก็เลยดูเละๆหน่อย
เอ้ยใช่นั่งลอยมาฝั่งนั้นพ่อ
ใช่ก็ลอยล้อเมื่อกี้ก็มาจากตรงนู้นนะ
อืมสะพานไม้ไผ่มา นี่ค่ะ เหรอ เอ้ยเจ๊เล่า
ได้
ไหน
ใครปิดอ่ะ
ฮะไปลงก่อนไหม
ได้อ่ะได้เดี๋ยวให้แกลงก่อนไป
อืม
เขาถามว่า อ่าไม่ไม่
กลับก็กลับ
ไม่ต้องกลับเดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกัน
โอเค
อ่า ครับ โอเคครับผม
โอ้โหมันขับรถป๊อปเลยอ่ะ
อืม ได้กำลังไอ้นี่อยู่ปรับหมุนก่อน หืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หาเบรกก่อน เออ
แหมไม่กินสักไก่เลย
พ่อทำได้ไม่หนูได้
ไปอ้อมมาแล้ว
เขา ยังไม่หมดยังไม่หมดความสนุกยังไม่หมด
จะอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่รถ
ระวังระวังใจเย็น โอ้ คอหักหรอกดันขึ้นไปดันอย่างเดียวเพราะว่า <laughs> โอเค อ่า
ต้องไปหาเพื่อน ไปได้พี่ ไปได้
พี่โอจะไม่ถ่ายรูปเขาเหรอ
ไปได้เขาเวฟเขาเวฟ
ขึ้นนะ
เขาเวฟเขาไม่มีอะไรเขาชินกับดอยกับอะไรอยู่แล้ว ต่อไปต่อ
ข้าวฟืนอาหารจีนยูนานที่บ้านเทิดไทย เรามาแนะนำเมนูมื้อเที่ยงที่หมู่บ้านเทิดไทยนะคะ อาหารจีนยูนาน อันนี้เรียกว่าข้าวฟืนนะคะทำจากถั่วลันเตาแท้ๆเลยนะคะ นี่
ชิมดิชิมดิ
เรามาชิมกัน อ้าว
อ่าแล้วนี่อะไร
และอันนี้เรียกว่าอะไรนะ อันนี้ข้าวฟืนอุ่น อันนี้ข้าวฟืน ยำข้าวฟืน เรามาชิมข้าวฟืนอุ่นก่อน อืม ร้อน <laughs> ไม่อุ่นร้อน อร่อยอยู่มันๆค่ะ เหมือนหน่อไม้เปล่าหรอก อันนี้มันเขาเรียกว่าทำจากถั่วลันเตา อืม เหมือนกับอันนี้แต่อันนี้เหมือนแช่เย็นแล้วแข็ง อร่อยอร่อยเยี่ยมเยี่ยม
ยินดีต้อนรับสู่ดอยแม่สลอง <laughs> ไหนวะบางพุทธาย นี่ฮะใช่ไหม มันดูเก่าล้างจัง ก็บรรยากาศดี นี่เหรอ จอดรถไหนวะเนี่ย จุดแวะระหว่างทางนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ ไร่ชาพุตาน แม่สลองนะ วังพุตาน บรรยากาศด้านใน เป็นแบบแนวจีนๆนะ มันก็จะมีแมวถ่ายรูปอยู่นะ แมวเซอร์ถ่ายรูปอยู่นะฮะทุกคน อ๋อ ห้องพักบรรยากาศ เนี่ยเป็นไง กำแพงเมืองจีน
อร่อยมากเลย ชื่อชาแปลกๆ แต่เป็นชาของที่นี่เลย
ตอนนี้เราถึงอาข่าภูม่าแล้วนะครับผม วันนี้เราจะนอนเต็นท์กันตรงนี้นะ นี่ สองคันนะครับ มีร้านค้าตรงนี้ รอบดึกก็มีที่ผิงไฟ มาดู นี่ วันนี้อากาศเย็นมากนะ เหมาะมากที่จะผิงไฟ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นไหมฮะ
มีครับพี่ฝักบัวจะเป็นน้ำร้อนนะครับพี่
โอเคฮะ
ถ้าร้อนเกินก็ผสมในถังได้เลยครับ
โอเคครับผม มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมที่นี่ ถัดไป
ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวมีรูปเด็ดกว่านั้นอีก
หนูยังไม่เห็นเลยว่าหนูกินข้าวเสร็จแล้วไอ้นี่ไง
กระโปรง
แม่งจะคลอดผมวิ่งขึ้นมาที่พักแล้วแม่งโคตรชันเลยแล้วคราวนี้ไอ้ฝรั่งอ่ะมันขับ motorcycle ไปแม่งก็โบกมือให้ผมบอกมึงไปเลยกูปวดเข้
ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้หญิงกับกรนะ ไม่ได้ดูกระโปรงเลยนะวันนี้
โอ้โห
นี
นี่
่ ไอของแท้นะของแท้
มันต้องหมดแล้วลูก
แม่สลวย
น่าสวย
ของใช่ไหมแถวนี้เรียกว่าอะไร
ต้องแบ่งกันก็ลูกเอามาเอาเนี่ย
แถวนี้เรียกว่าอะไรดีวะ
ไม่ไหวอนุอนุไหวปะ
เทียขาภูมาครับผม
อ๋อของแท้อาข่าภูมา
อ๋อ
ขาว
อยู่ที่อำเภอ
อำเภอแม่สรวยครับพี่จังหวัดเชียงราย
แม่สวยอ๋อไม่ใช่แม่สลวยโอเคนี่ของแท้อาข่าภูมานะฮะ